စာမျက်နှာ33မှာပါတဲ့အလယ်ဗျည်းနဲ့ဝန်နာရွတ်သံလေးတွေကိုဆက်ပြီးတော့ဖတ်မယ်နော်။သရဆလအီယာသံရှည်နဲ့စာလုံးပေါင်းမယ်။กออียากียากออียาเกียไม้เอกเกียกออียาเกียไม้โทเกียกออียาเกียไม้ตรีเกียกออียาเกียไม้จัตวาเกีย เกีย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  จออียาเจีย จออียาเจียไม้เอกเจีย จออียาเจียไม้โทเจีย จออียาเจียไม้ตรีเจีย จออียาเจียไม้จัตวาเจีย เจีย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  ตออียาเตีย ตออียาเตียไม้เอกเตีย ตออียาเตียไม้โทเตีย ตออียาเตียไม้ตรีเตีย ตออียาเตียไม้จัตวาเตีย เตีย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  အဓိပ္ပာယ်လေးဆက်ကြည့်မယ်နော်။တော်အီယာတီယာမိုက်ထိုတီယာပုတီလို့အဓိပ္ပာယ်ထွက်မယ်။ဆရာတို့သရသံရှည်စလအမ်နဲ့စာလုံးပေါင်းမယ်နော်။ကောအမ်ကမ်ကောအမ်ကမ်မိုက်အေကမ် ကောအမ်ကမ်မိုက်ထိုကမ် ကောအမ်ကမ်မိုက်တရီကမ်ကောအမ်ကမ်မိုက်จตวากမ် ကမ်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  จออัมจำ จออัมจำไม่เอกจำ จออัมจำไม่โทจำ จออัมจำไม่ตรีจำ จออัมจำไม่จัตวาจำ จำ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 ดออัมดำดออัมดำไม่เอกดำดออัมดำไม่โทดำดออัมดำไม่ตรีดำดออัมดำไม่จัตวาดำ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 အဓိပ္ပာယ်လေးဆက်ကြည့်မယ်နော်။တော်အမ်တမ်ไม่เอกတမ်နေသည်အကျတော့သရစရအူအာသံရှည်နဲ့စာလုံးထပ်ပေါင်းမယ်။ကောအူအာကူအာကောအူအာကူအာမိုက်အကူအာစလအူအာဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ဒီမြန်မာစာနဲ့စာလုံးပေါင်းပြီးတော့ထွက်လို့မရတဲ့အသံဖြစ်တယ်နော်။ကောအူအာကူအာမိုက်ထိုကူအာကောအူအာကူအာမိုက်တရီကူအာကောအူအာကူအာမိုက်ချတဝါကူအာ ကူအာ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 จอเอือเจือ จอเอือเจือไม่เอกเจือ จอเอือเจือไม่โทเจือ จอเอือเจือไม่ตรีเจือ จอเอือเจือไม่จตวาเจือ เจือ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 ดอเอือเดือดอเอือเดือไม่เอกเดือดอเอือเดือไม่โทเดือดอเอือเดือไม่ตรีเดือดอเอือเดือไม่จตวาเดือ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 အဓိပ္ပာယ်လေးဆက်ကြည့်မယ်နော်။ဘောเอือเบือไม่เอกเบื่อပျင်းတယ်လို့အဓိပ္ပာယ်ထွက်မယ်နော်။
ဆရာတို့စလာအိုင်မိုင်းမိုင်းမွန်းနဲ့စာလုံးပေါင်းမယ်အသံရှည်နော်กอไอไก่กอไอไก่ไม้เอกไก่ กอไอไก่ไม้โทไก่ กอไอไก่ไม้ตรีไก่กอไอไก่ไม้จัตวาไก่ ไก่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  จอไอใจ จอไอใจไม้เอกใจ จอไอใจไม้โทใจ จอไอใจไม้ตรีใจ จอไอใจไม้จัตวาใจ ใจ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 ดอไอไดดอไอไดไม้เอกไดดอไอไดไม้โทได้ดอไอไดไม้ตรีไดดอไอไดไม้จัตวาได ไดไดได้ไดได สไลด์ไม้ม้วนในสลงปองมีဝန်ရွတ်ထည့်လိုက်တယ်ထည့်ပြီးတော့ထွက်လာတဲ့အဓိပ္ပာယ်လေးတွေကြည့်မယ်နော်တော်အိုင်တိုင်မဲထိုတိုက်အောက်မှာအောက်ပိုင်းလို့အဓိပ္ပာယ်ထွက်တယ်ဘောအိုင်ဘိုင်မဲထိုဘိုက်စကားမပြောနိုင်တဲ့လူကိုဘိုက်လို့လည်းပြောလို့ရတယ်။ကဲဆရာတို့စလာအိုင်မိုင်းမလိုင်းနဲ့ဆက်ဖတ်မယ်နော်กอไอไก่กอไอไก่ไม่อีกไก่ กอไอไก่ไม่ถูกไก่ กอไอไก่ไม่ตรีไก่กอไอไก่ไม่จัตวาไก่ ไก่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  จอไอใจ จอไอใจไม่อีกใจ จอไอใจไม่ถูกใจ จอไอใจไม่ตรีใจ จอไอใจไม่จัตวาใจ ใจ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 ดอไอไดดอไอไดไม่เอกไดดอไอไดไม่โทได้ดอไอไดไม่ตรีไดดอไอไดไม่จัตวาได ไดไดได้ไดได အဓိပ္ပာယ်လေးတွေဆက်ကြည့်မယ်။ကောအိုင်ကိုင်ไม่อีกไก่ ကြက်ဒေါ်အိုင်ဒိုင်ไม่โทได้ရသည်ဒီဆရာတို့သရအသံရှည်စလက်အောင်နဲ့ဆက်ပေါင်းပြမယ်နော်။ကောအောင်ကော ကောအောင်ကောไม่อีกเก่า กอเอาเกาไม่โทเก้า กอเอาเกาไม่ตรีเกากอเอาเกาไม่จัตวาเก๋า เกาเก่าเก้าเก๋าเก๋า จอเอาเจ้า จอเอาเจ้าไม่อีกเจ้า จอเอาเจ้าไม่โทเจ้า จอเอาเจ้าไม่ตรีเจ้า จอเอาเจ้าไม่จัตวาเจ้า เจ้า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 ดอเอาดาวดอเอาดาวไม่อีกดาวดอเอาดาวไม่โทเดาดอเอาดาวไม่ตรีดาวดอเอาดาวไม่จัตวาดาว ดาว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 အဓိပ္ပာယ်လေးတွေဆက်ကြည့်မယ်နော်ကောအောင်ကောไม่อีกเก่าဟောင်းသည်ကောအောင်ကောไม่โทเก้าနံပါတ်9ကိုပြောတာနော်တော်အောင်တောင်ไม่อีกเต่าလိတ်ပေါ်အောင်ပေါင်ไม่โทเป้าပြစ်မှတ်ပေါ်အောင်ပေါင်ไม่อีกเป่าမုတ်တီ။